โค้ชปอนด์ครับเกมวันนี้ครับเป็นไงบ้าง
ครับก็ก่อนอื่นสวัสดีก่อนครับ ก็ถือว่า เป็นการพ่ายแพ้ที่ประทับใจมากๆนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปแบบวิธีการเล่น ไม่ว่าจะเป็นความสามารถของน้องๆ ที่สามารถต่อกรกับทีมใน Thaileague แล้วก็กล้าเล่นกล้าทำแล้วก็มีวิธีการหลากหลายในการเข้าทำแต่เพียงแต่ว่า ต้องชื่นชมนะครับผู้รักษาประตูของของชลบุรีวันนี้จริงๆว่าเขาเหนียวหนึบจริงๆสมกับสมกับที่เคยติดทีมชาติมาครับแล้วก็ต้องบอกว่า
ครับ
วันนี้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างซึ่งวันนี้เราไม่มีตัวหลักหลายๆคนนะครับน้องๆที่ได้ทำหน้าที่ในเกมแรกหรือหลายๆคนที่ลงมาแทนจากตัวสำรองขึ้นมาในวันนี้ทุกคนทำได้ดีหมดทุกคนครับ
ครับ ในเลขสองครับ ในการเสริมทัพครับตอนนี้โค้ชปอนได้ขยับในการเสริมทัพยังไงบ้างครับ
อ่าตอนนี้ตอนนี้มีเข้ามาอยู่สองคนนะครับก็คือหนึ่งก็คือ อ่าเจนภพโพขีนะครับจากย้ายมาจาก กาสมุทรสาครนะครับในในตำแหน่งหน้านะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือในตำแหน่งกองหลังก็คือธงชัยโพนางนะครับซึ่งย้ายมาจากพิษณุโลก เอฟ ซี ครับ
ครับแล้วที่มีกระแสข่าวกับทีม บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ
ครับ
ในศูนย์หน้าต่างชาติครับข่าวนี้เป็นไงบ้างครับ
ต้องต้องบอกว่าข่าวของ แซดมียูดิคอฟนะครับที่ที่ออกไปทางสื่อบางสื่อนะครับก็ก็ต้องบอกว่า เคยเคยมีการคุยกันผมผมเคยมีการคุยกันกับทางทีมงานของทางเชียงใหม่ เอฟ ซี จริงแต่แต่เราเราก็ไม่ได้คุยต่อนะครับก็ แล้วก็ยังยืนยันครับยืนยันชัดเจนกับกับ กับทีมงานทุกคนว่า ในสื่อเนี่ยเขาบอกว่าอังเดอังเดหลุยเนี่ยคือคือเป้าหมายที่อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงแต่ผมยืนยันชัดเจนครับอังเดหลุยอยู่กับต่อกับเราแน่นอนครับ
ครับแล้วจะมี ตัวเพิ่มขึ้นมา มากน้อยเท่าไหร่ครับ
อ่าตอนนี้กำลังกำลังกำลังมองกันครับว่าว่าเราอาจจะมี การเติมต่างชาติในในตำแหน่งกองหน้าอีกหรือเปล่านะครับก็ก็ยังไม่ได้สรุปชัดเจนครับครับ
ครับฝากถึงแฟนคลับลำพูนครับวันนี้ที่มาให้กำลังใจกันล้นหลามเลยครับ
ขอบคุณมากครับครับขอบขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ได้เห็นบรรยากาศในวันนี้ก็ ซึมซับ มากๆแล้วก็ชื่นใจมากๆนะครับก็หวังว่า ชาวลำพูนจะไม่ทิ้งทีมลำพูนวอริเออร์ครับ
ครับขอบคุณมากครับโค้ชปอนครับสวัสดีครับ